พี่ยูบอกให้ผมมาดูหน้าแฟนพี่มาร์คชื่อมอร์กี้
ไผ่เชื่อเรื่องพรหมลิขิตไหม ไม่เคยเจอกับตัว
วันนี้นะคะก็มี challenge มาให้นักแสดงจาก Gen Y The Series ได้เล่นกัน ถูกต้องอยากรู้ไหมว่า challenge นั้นคืออะไร
คืออะไรไม่อยากรู้อ่ะไม่อยาก
พี่ปูไม่อยากรู้นะคะ
จะจบอย่างนี้เลยเหรอ
รู้ไหมเอ่ย
อยากรู้อ่ะ
ดีมากต่าง challenge วันนี้นะคะก็คือจงบอกชื่อ แล้วก็ให้แต่ละทีมเนี่ยแข่งกันตอบเราได้หัวหน้าทีมมาแล้วทั้งหมด4คน ดูจากน้องต่าง
เรื่อง
ความสวยความฉลาด ต่างๆต่างๆ ทุกคนเห็นด้วยไหม
บอกต่างๆ
เดี๋ยว
เรื่องที่จะบอกต่างๆนะ
แล้วประเด็นคือความฉลาดไม่ควรชี้มาตรงนี้ไง
แหมเรารู้ๆกัน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเลือกลูกทีมกันเลยดีไหมพี่ฟุกเลือกได้2คนก็คือจะมี3คนในทีม
แบงค์ค่ะ
ค่ะเย้ น้องกาด
น้องกาดเลือกพี่พลครับ
พลมาแล้วมาตรงนี้
พี่แบงค์จีครับ
ไป โบนัสค่ะ
น้องเจษครับ
ไป
เรียกเฟอร์กี้หน่อย
เฟอร์กี้เฟอร์กี้เฟอร์กี้ คุณรู้ไหม คุณรู้ไหมว่ามันแย่มาก เจษเรียกเจษครับอ๋อเจษเรียกเฟอร์กี้ให้หน่อย คุณรู้ไหมว่ามันแย่มาก
วนกลับมาทางโบนัสดีกว่า
เจษน้องเจษมาอยู่
เย้ น้องต่าง
ผมเนี่ยต้องเลือกคนที่หน้าตาดีไว้ก่อนพี่เจมส์ครับ
โอ้ แล้วเจมไปแล้วผมจะเอาอะไรดีอะเอาพี่โจ
เย้ ตอนนี้เราก็ได้ครบแล้วนะคะมีความมั่นใจในลูกทีมสองคนนี้คะ
ต้องบอกเลยนะคะว่า potential ของสองคนนี้คือแบบสุดยอดมากๆและเรามาเพื่อชนะจริงๆ
โอ้
เพราะว่าทีมนี้ผมเลือกที่หน้าตาครับผม
โอเค
เนี่ยสองมาตรฐานนะคนนี้ผมว่ามีอะไรแปลกๆนะ
ทุกคนก็น่าจะเห็นด้วยเนาะว่าที่หน้าตาโอเคไปต่อค่ะ
ที่ผมเลือกพี่สองคนเนี้ยเอาจริงผมรู้สึกว่าเขาน่าจะเป็นคนที่มีสติปัญญาที่ดี มีไหวพริบที่ดี
ถือว่าเป็นทีมที่น่ากลัว
เพราะว่าไหวพริบดีที่สุดครับเพราะว่าผมเล่นเกมกับเขาบ่อยสบายมาก
ทุกคน เพื่อไม่ให้เป็นการเสียเวลาเราเริ่มดีกว่าหัวหน้าทีมโอนะออก เป็นทีมของพี่ฟลุกกับน้องกาดแข่งก่อน น้องตั๋งกับโบนัส เชิญนั่งรอก่อนค่ะ
ได้ครับผม
ถ้าจะเรียกทีมพี่ฟลุกทีมน้องกาดเนี่ยอาจจะแบบยาวเกินไปนิดนึง
ไม่ยาวว่า ก็สั้นอยู่แล้ว
พี่ฟลุก คิดชื่อทีมมาหรือยังคะ
คิดมาแล้วค่ะ
ชื่อทีมว่า
Power Bank ค่ะ
โอเคเก๋มาก เป็นชื่อทีมที่ ทีมพี่ฟุก โอเคก็ เรียกง่ายดีค่ะทีม Power Bank ส่วนทางนี้ชื่อทีมว่า
ชื่อทีมผมชื่อว่าเอาแบบมีพลังมีพลังหน่อยนะเท่ๆ Power Guard แล้วกันนะ
โอเค แต่เมื่อกี้เหมือนไม่ได้พูดชื่อนี้ไว้ปะ
คล้าย
เหมือนจะเพิ่งเปลี่ยน
ไม่ได้ลอกนะไม่ได้ลอก
ไม่ใช่แล้วที่ปรึกษากันเมื่อครึ่งชั่วโมงที่แล้วคืออะไร
ถามเอาความรู้
โอเค ก็คือทีม Power Bank กับ <laughs> Power Guard นะฮะเป็น2ทีมที่จะได้แข่งก่อน กติกาเราบอกไปแล้วคร่าวๆ ก็คือ เราจะได้ทั้งหมด 5 คำชนะ 3 ใน 5 คือชนะเลยทีมชนะรอรอบชิง ทีมไหนจะตอบก่อนต้องวิ่งไปตอบที่ไมค์ตรงนู้นทีมแรกที่วิ่งไปแล้วตอบผิดทีมที่เหลือคือมีโอกาสตอบเลย
ไปแบงค์
ยังค่ะยัง เป็นหมวดอาหาร กินได้
อุ้ย มันคืออะไรอ่ะมันยากอ่ะ
กินได้ทุกวัน
เฮ้ย ซีเรียลแน่เลย
กินคนเดียวก็ได้หรือจะกินกับเพื่อนก็ได้ มีน้ำจิ้มกินดิบระวังท้องเสีย อุ้ย
อันนี้คือวิ่งเข้าไปตอบได้เลยป่ะ
ใช่ครับมั่นใจตอบได้เลยค่ะ
แต่ที่ตอบผิดโอกาสเป็นของผมนะ
มะพร้าวป่ะมะพร้าว
อ่ะขายเป็นชุด ขายเป็นชุด
อันนี้ปฏิกา
ฟังดีนะคะคำใบ้นี้ ออฟฟิศนี้กินบ่อยมาก
ส้มตำครับส้มตำครับ
ผิดค่ะ
แป๊บนึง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  ส้มตำอะไร
ส้มตำไปกินแล้ว
จิ้มน้ำจิ้ม
ซูชิครับ
ผิดค่ะ
ลูกชิ้นครับ
อ๋อผิดค่ะ
หมูกระทะครับหมูกระทะครับ
เป็นคำตอบที่
ถูกแล้ว
ถูกต้อง อ่ะโจทย์ที่2เป็นหมวดพืช พืชชนิดนี้เรากินผลของมันได้เป็นของฝากเยอะเหมือนกันค่ะ
ส้มครับส้มครับ
อ๋อผิดค่ะ
มะม่วงค่ะ
ผิดค่ะ มีรสเปรี้ยวแต่ก็ เอ๊ะหรือหวาน
แล้วสตรอเบอรี่ค่ะสตรอเบอรี่ค่ะ
สตรอเบอรี่ถูกต้องถูกต้องถูกต้อง ตอนนี้นะคะทั้งสองทีม Power Bank กับ Power Guard คะแนนเท่ากัน 1-1 แล้วค่ะ หมวดต่อไปเป็นหมวดของสัตว์ค่ะ สัตว์ค่ะ ไม่กระซิบกระซิบพี่สาวกลัวพี่สาวมีที่ยิน มีสี่ขา เป็นสัตว์เลี้ยงลูกด้วยนม มีทั้ง ตัวผู้และตัวเมีย เป็นสัตว์ที่น่ารักมาก สัตว์ชนิดนี้ เขามีเพลงด้วย
ช้างค่ะ ช้างค่ะ
อ่ะผิดค่ะ
มีแพนด้า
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 มีแพนด้า ถูกต้อง
ไม่แต่ฮิปโปมันก็เลี้ยงลูกด้วยนม
ก็ใช่ไง
เออมีสี่ขาด้วย
ก็ถูก
น่ารักมีเพลง
เอาคะแนนไหม
เอา
ไปกันที่โจทย์ต่อไปโจทย์ที่ 4 โจทย์ของในหมวดหนังและ character ตัวละครนี้เป็นผู้ชายพูดภาษาไทย 15 ถึง 18 มีอยู่ใน Gen Y โสดเขาอยู่ในนี้ด้วย
กาแลค่ะ กาแลค่ะ
กาแลผิดค่ะ
ตอบด้วยใจ
แสนแสบแสนแสบ
แสนแสบ ถูกต้อง ถูกต้อง ถูกต้องค่ะ โอเคตอนก็ได้ทีมที่ชนะแล้วก็ทีมที่แพ้แล้วนะคะ ทีมที่แพ้แน่นอนเราต้องมีบทลงโทษ ซึ่งเราจะให้เล่น1ซีน ฝั่งที่ชนะเป็นคนเลือกให้ดีกว่าว่าจะเขาเล่นบทอะไร
เอาเต้นฮิปโปแล้วกัน
เต้นฮิปโปในฉากรับน้องถูกไหม
ใช่ทำไมรู้อ่ะ
อ๋อเล่นด้วยค่ะ เล่นด้วย
อะไรเลยเหรอ
ไม่พูดอะไร
ไม่พูด
เต้นฮิปโป
พูดนะพูดเยอะเลย
อ่ะพี่ฟุ๊ก
อันนั้นพูดด้วย
พร้อมนะคะสำหรับการเต้นฮิปโปจะซ้อมกันก่อนไหม พี่ฟุ๊กต้องซ้อมให้ลูกทีมก่อนไหม
จำไม่ได้แล้วค่ะ
นั่นก็เป็นฝั่งนี้ซ้อมให้ดีไหมคะ
ได้ค่ะ
ไม่เกี่ยวครับผมชนะแล้วก็โอ้โห มั่วเลย
อย่างนี้ไม่ถูก อย่างนี้เมื่อกี้เล่น
ต้องเต้นค่ะพี่ฟุ๊กต้องเต้น
จำท่าไม่ได้
ก็ฮิปโปฮิปโปท่าไหนก็ได้
เต้นอะไรก็ได้
แต่ร้องฮิปโป
อ่ะปล่อยท่าให้ก่อนได้ไหมปล่อยท่า
เล่น TikTok ไม่ไหวนะปล่อยให้ปล่อยท่า
ปล่อยท่าให้ก่อนได้ไหม
ผมเต้นได้เลย
ขอเสียงปรบมือด้วยค่ะ
หัวหน้าทีมโชว์เขาหน่อยหัวหน้าทีมโชว์เขาหน่อย
มาฮิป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 โปโอ้โหตัวมันใหญ่ มันเดินโอ้ยอายมันเดินโอ้ยอายลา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 
ลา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  เย้ ฮิปฮิปโปตัวมันใหญ่ มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายตาลาลาตาลาลาตาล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 า
ฮิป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 โป ตัวมันใหญ่มันเดินอุ้ยอายมันเดินอุ้ยอายลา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 
เย้
โอเค
ทีมแพ้ก็ได้ทำโทษไปแล้วนะคะ ด้วยการร้องเพลงให้กับทีมชนะ
พวกนี้
ได้ไหมได้ไหม โอเค
ผมน้ำหน้ามากเลยตอบคำถามเก่งๆนะ
ผู้ชนะในรอบแรกได้แก่ทีม Power Guard ฝากกดไลค์กดแชร์คลิปนี้แล้วก็กดติดตามเพจ madan บันเทิง และเพจ Star Hunter ด้วยนะคะสำหรับวันนี้ลาไปก่อน สวัสดีค่ะ
I love it when you couscous, love it when you couscous.